ครับ สวัสดีครับ เกษตรบ้านสวนอินดี้มาแล้วครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกนะครับ อยู่กับเกษตรบ้านสวนอินดี้ ก็สิพาพี่น้องไปยามเบ็ดนะครับ ใส่เบ็ดเหยื่อปลาเข็งน้อยอยู่ในโคกหนองนา เอาทำแบบพออยู่พอกิน ของเกษตรบ้านสวนอินดี้ เดี๋ยวเราไปยามเบ็ดกันเลยครับ หลังแรกเลยนะครับเนาะ ว่าจะมีบ่ อู้ แม่นแล้วพี่น้อง แม่นแล้ว นี่ มาใส่เหยื่อปลาเข็งไว้เมื่อคืน อยู่โคกหนองนานะครับ ของเกษตรบ้านสวนอินดี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปหลังที่สองกันเลย ว่าสิได้บ่ ติดตามกันหลังที่สองเลยนะครับพี่น้อง กันเลย ว่าจะมีไหม เดี๋ยวเราไปกันเร็วๆนะครับ หลังสองบ่มีหยังเลย ไปหลังที่สามกันนะครับพี่น้อง อ้าว หลังที่สามนี่ก็ โอเคครับ นี่ครับพี่น้อง หลังที่สาม เป็นปลากดคือกันครับ โอ้ นะครับ ไปกันเลยเร็วๆเลยนะครับพี่น้องเนาะ ไปกันเร็วๆเลย หลังที่สี่ โอ้ ฮอยหลุดแล้วพี่น้อง ไปหลังที่ห้ากันเลยนะครับ หลังที่ห้าติดอีกแล้วครับ นี่ นี่พี่น้อง เป็นปลากด ใส่เบ็ดไว้อยู่ประมาณจัก 10 หลังนี่แหละครับ หลังที่หกกันเลย หลังที่หกบ่ได้นะครับ หลังที่เจ็ดนะพี่น้อง โอเคนะ หลังที่เจ็ดนี่ติดอีกแล้วพี่น้อง โอ้โห ครับ เดี๋ยวไปกันเร็วๆเลยเนาะครับ ว่าสิได้จักโตเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็อยู่โคกหนองนาของเรา หลังที่ 8 กันนะครับ โอ้ หลังที่ 8 ก็ติดอีกแล้วพี่น้อง ติดเกือบทุกหลังเนาะ นั่น นี่แหละครับ เป็นเหยื่อปลาเข็งน้อยนะครับ <coughs> ไปกันเร็วๆ หลังที่ 9 นี่ติดบ่พี่น้อง หลังที่ 9 บ่ติดนะครับ <coughs> เดี๋ยวไปเบิ่งหลังที่ 10 กันเลยเนาะ หลังที่ 10 ว่าสิติดบ่ หลังที่ 10 นี่ก็บ่ติดนะครับพี่น้อง จะไปเบิ่งปลากันเลยนะครับพี่น้องว่าได้กันจักโต นี่ครับ โอ้ 10 หลังได้ปลากดห้าโตนะครับพี่น้อง แล้วก็ปลาตะเพียนหนึ่งโต เอาใส่เหยื่อปลาเข็งน้อย ไว้แต่มื้อคืนนี่นะครับ หากินง่ายๆ ของเกษตรบ้านสวนอินดี้ สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นะครับ ของเกษตรบ้านสวนอินดี้ก็สิพามาเบิ่งบรรยากาศโคกหนองนานะครับ ขอขอบคุณสำหรับที่ท่านรับชม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ